ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉาย Nitecore นะครับ นี่ยี่ห้อ Nitecore นะครับ รุ่น P12 นะครับ ไฟฉาย Nitecore รุ่น P12 นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าทำเสียมานะครับ ก็คือ อาการก็คือลูกค้าบอกว่าอยู่ดีๆ ก็ดับไปเองนะครับ ไม่ได้ทำตกไม่ได้กระแทกนะ แต่ว่าเกิด จาก รอยด้านหัวนะครับ รอยด้านหัวไฟฉายนะครับ ก็อันนี้เป็นร่องรอยจากที่ลูกค้านำไปถอดเองนะครับ ไม่รู้วิธีการถอดนะ ลูกค้านำไปถอดเองโดยไม่รู้วิธีการถอดนะครับ ก็เลยทำให้เกิดรอยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็โอเคครับไม่เป็นไรนะ ไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ เพราะว่า ต้องมีประสบการณ์กันบ้างนะครับ ก็คือ <laughs> ต้องมีบาดแผลกันบ้างนะครับ โอเค ไม่เป็นไรผมก็ซ่อมให้นะ ซ่อมให้นะครับ ก็คือปกติเลย อันนี้เป็นฐาน ที่ลูกค้าใส่มาด้วยนะครับ เป็นฐานที่ลูกค้าใส่มาด้วยนะ ครับ โอเค ตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ driver มีปัญหานะ driver มีปัญหาก็เลยจับซ่อมแล้วนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวมาดูการทำงานของเจ้า driver นะครับ ทดสอบเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อน ทดสอบการเช็คแบตเตอรี่นะ กดปุ่มสวิตช์คอค้างไว้นะครับ แล้วกดเปิด นะครับ ไฟจะกระพริบ 1 2 3 4 ไฟกระพริบ 4 ครั้งแล้วติดนะครับ กระพริบ 4 ครั้งแล้วติดก็คือเท่ากับว่าไฟในแบตเตอรี่นี้มี 4 โวลต์นะครับ 4 โวลต์อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดค้างไว้แล้วกดเปิด ปล่อย2 3 4 แล้วก็ไฟหน้าก็ติดปึ้ง นะครับ เท่ากับว่าไฟในแบตเตอรี่มี 4 โวลต์นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโหมด 1 นะครับ โหมด 1แสงระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 นะครับ อันนี้แสงระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 นะครับ มี 4 ระดับแสงนะครับ แล้วก็ ไฟฉายจะจำโหมดสุดท้ายที่เราเปิด ทิ้งไว้นะครับ เราเปิดแสงแรงมันก็จะอยู่โหมดแรงนะครับ เราเปิดโหมดเบาทิ้งไว้ปุ๊บแล้วเราปิด เปิดมามันก็จะอยู่โหมดเบานะครับ เปิดโหมดกระพริบกระพริบก็คือกดสวิตช์ค้างนะครับ ปิดไว้เปิดมาก็ยังเป็นกระพริบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เขาเรียกโหมด Memory Mode นะครับ ไฟฉายจะมี Memory Mode ก็คือเปิดจะจำแสงสุดท้ายที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับ โอเค ก็มี 4 ระดับแสงเข้าโหมด stop ก็คือกดสวิตช์ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แบบนี้เลย strobe กดค้างไว้ อันนี้น่าจะเป็น SOS นะครับ ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจเรื่องโหมดนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็น SOS นะครับ กดค้างไว้ครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นไฟแฟลช นะครับ ไฟแฟลชมี สำคัญยังไงสำคัญว่าเวลาเราเข้าป่าหลงป่า นะครับ ไฟแฟลชเนี่ยมันแป๊บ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 เนี่ยมันก็จะบอกสัญญาณได้นะครับ บอกสัญญาณได้ว่าเราอยู่ตรงนี้จุดนี้นะครับ เป็น เขาเรียกอะไร save แบตเตอรี่ด้วยเป็นในตัวนะครับ ไฟแฟลชนะคะกดอีกครั้งหนึ่งกดเป็น strobe นะครับ โอเคครับ ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เดี๋ยวก็เตรียมตัวส่งกลับได้แล้วนะ โอเคครับ ที่ท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่เพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ สอบถามพูดคุยกันได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์โทร ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้น สวัสดีครับ